มีตลอดตลอดเลย
จบจบซักโอเอาดีหรอกจบ
หมวกกันนะจ้าโอ้ยนั่ง
โอ้จ้าหน่อย
เที่ยงไหม
จ้านะ จ้า
จบ นำหัวมันกันนะ หัวมันโอเค
ขึ้นเร็วๆขึ้นเร็ว
ซักไว้อด ซักไว้ โอ้วันที่นี่
โอ้โห
เมีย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 เศร้าเศร้า
ตัวเริ่มเลยครับ
นี่กุ้งว่าตัวหางมันตัวด้วย
นี่ครับ ดูนะครับดูโอ้รุ่นทอคัตเตอร์ครับเรีย
เออส่งเฟซมาให้
แจกน้ำเสียมมึงอะไรบ้าง
ย่น
ดูนะครับ
ส่งมาให้ย่นมึงกันนะ
โอ้โห
ทำน้ำเสียมอีวิสนเหรอ
ใหญ่เริ่มเลยครับ ดูครับนี่ครับล้ามเสียมนะครับ
โอ้ย
ดูครับเท่ากันนะครับโอ้ใหญ่กว่าอีกครับ
ใหญ่กว่า
เมีย
ดูครับหัวใหญ่
อีฟออีเมียอันตัวนี้
โอ้โห
พุ่นป้าป้าไว้
<laughs> โอ้โห
นี่นะว่าเห็นหางมันว่าหางบ่ตัวแม่นคัก
นี่ครับเบื่อสังหารนะครับ เบื่อสังหาร
อียกเว้น
ครับ
อียกวะ
เบื่อสังหารครับ
คนรอเด้อ คนนี้เห็นบ่
ดูครับบวกดู
กูอยากแต่มันบัดบัดห้าห้องนี้เดี๋ยวบัดหินจุ่มหัวหินเนี่ยมันจะมา
บ้าคือดีอีกเนี่ย
มันมาไงมันมาไง
ดูครับ บวกครับโอ้โห
มาเก่าอีน่ะ
เออมันมาไง
เขาจะ เริ่มเลยครับ
จ้า
คนก็ใหญ่ นะครับ
คุณไม่ตะปุ่นไหม
มีหยังเนี่ย
โอ้โห พี่หนวดหูนังครับ
พูดดัง
พี่หนวดหัวนอนหัว อุ้ย
เอาแล้วมึงมีของไปวะ
โอ้โห
ตายวะ
เนี่ยเป็นเรื่องวันนี้เนี่ยวัน
ต่อแขนเลย
แต่ก็ลงมานี่
โอ้ยลัดไปเบิดแล้วเนาะทางไตมึงบ่ไปไปหรอก
อ๋อพอ
อ้าว ใส่ถุงเที่ยวเต็มเลยครับเนี่ย นี่ครับ
ตัวนั้นมันในเครื่องอยู่เนาะ
ในถุงก็มีมีอยู่
ฮะ
บ่ได้เครื่องเลยตัว
ตัวนี้
นี่นี่ถุง
ดูครับใส่เลย
โอ้ยมันคนละรุ่น
อันรุ่นรุ่นน้องกันเลย
นั่นกี่ก็ได้สิ
ล่างตัวเนื้อบัน
อีกมาเว้น
ฮะ
โอ้ย
เลย
ตายแล้ว
โอ้ยจ้าเพื่อน
เอ้ย
เอ้ย
โอ้โหเต็มเลยครับ
มาจอบห้องล่าง มาเร็วอีดี
เอาอย่างไรดิ้งกันนะ เก้านะ
เอ้ยลุยไปฝรั่งเอาเสียมไปนำเอาไปนำมึกจกไปนำ เอาแล้วไปนำ เอามาหมูหมูเอาเสือ